สวัสดีพี่น้อง มาทำกับข้าวกินกันกับข้าวง่ายๆนะกับข้าวไทย เจียวกระเทียมเลย วันนี้ผัด สันคอหมู มะเขือยาวพี่น้อง กระเทียมเหลืองหอมละใส่พริกขี้หนูลงไป อืม นี่สันคอหมูใส่ไปเลย ทั้งสันคอหมูไม่ต้องหมูบดนะ หมูสุกแล้วพี่น้อง นี่มะเขือยาวไปใช้หั่นนะแช่น้ำเกลือไว้ มาปรุงรสเลยพี่น้อง ผมจะรสสักช้อนหนึ่ง น้ำทราย อืม ซอสปรุงรส โอ้ เต็มกระทะเลยพี่น้องนะ มามะเขือยาวสุกแล้วพี่น้องนี่โหระพา โอ้โหเต็มกระทะเลย อืม โอ้โหพี่น้องเลย ผมครับเลยปิดไฟพี่น้องเสร็จ อืม จะใช้ตักใส่จานให้ อืมพี่น้องผัดมะเขือยาวใส่ ทั้งสันคอหมูทั้งหมูสับเลย โอ้โหกับข้าวง่ายๆแล้วใช้ไม่หมดพี่น้องนะ เป็นมาตา เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสันคอหมู ผัดมะเขือยาว ทุบพริกขี้หนูเจียวกระเทียมทุบพริกขี้หนูใส่เข้าไปพี่น้องนี่ ผัดหมูให้สุกปรุงรสตามใจชอบพี่น้องใส่มะเขือยาวไว้ผัดมะเขือยาวสุกนี่ หัวละพาโรยเข้าไป กับข้าวง่ายๆแต่ใช้มีหนวดพี่น้องเลยขอบอก อร่อยแซ่บ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจและใจนะขอบพระคุณมากพี่น้องขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญวันนี้ กับข้าวง่ายๆแต่ใช้มีหนวดผัดมะเขือยาวใส่สันคอหมูพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง